ZNOOZE ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Reborn กันอีกเช่นเคยครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็คือจะมาสอนลง Legend Stage นะครับ ที่สามารถที่จะเอาตัวละครที่มือใหม่หาได้เนี่ย เอามาสามารถผ่าน Solo ได้นะครับผม คือวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาสอนเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองดูกันในช่องเพย์ก่อนเลยนะครับ คือผมจะมาสอนลงฟูจิชิมะนะครับ Legend Stage หนึ่ง สอง สาม คือถ้าผ่าน Act สามเนี่ย คือสามารถผ่าน สอง หนึ่ง ได้อยู่แล้วนะ ผมเลยจะมาสอนผ่าน Act สาม ให้ดูนะครับผม คือถ้าทุกคนดูคลิปนี้จบเนี่ยสามารถไปปลด Act หนึ่ง Act สอง Act สาม เล่นเองได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ก็คือ key หลักในวันนี้เนี่ย ตัวละคร main ของเราเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยหยิบยกมาพาลงนะครับ ก็คือโกคูนั่นเองนะ โกคูไซย่าสามนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้มันหาง่ายและมันอีโวง่ายครับ ผมก็เลยหยิบยกมาเป็นตัวละครที่เป็น main วันนี้ จริงๆผมเนี่ยเอาตัวอื่นลงผ่านเร็วกว่าโกคูเยอะ แต่ถามว่าโกคูเนี่ยมันสุ่มหาแล้วมันก็อีโวง่าย ผมเลยหยิบยกมาทำแบบว่าไกด์ให้เพื่อนๆดูนะครับ จริงๆผมจะลองพวกอ่ามีฮอกอยู่หรือว่าแบบพวกอ่าหนวดขาวอยู่อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมลองได้แค่โอเด้งแล้วก็ทันจิโร่ แต่ทันจิโร่เนี่ยคนที่มาดูเนี่ยอาจจะไม่มีถูกไหม แล้วก็โอเด้งเนี่ยทุกมันก็อีโวยาก คือถ้าอีโวได้แล้วแปลว่ามันผ่าน Legend Stage ไปแล้วนะครับ ผมก็เลยหยิบยกตัวละครอย่างโกคูที่มันอีโวตั้งแต่ story แรกๆเนี่ยมาให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ก็มันจะมีเงื่อนไขอยู่ประมาณ สี่ห้า ข้อเนาะสำหรับการที่จะมาเล่นในวันนี้นะครับ โกคูของทุกคนเนี่ยจะต้องเลเวล สามสิบหก ขึ้นไปนะ อย่างน้อยคือ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด อะไรก็ได้ สี่สิบ ก็ได้ คือถ้าทุกคนปั้นจนสุดเลยเนี่ย มันก็จะเล่นง่ายเลย แต่ถ้าทุกคนไปเวล สามสิบ สามสิบสาม สามสิบห้า หรือแบบเวล ยี่สิบ กว่าอะไรเงี้ย มันจะเล่นไม่ผ่านนะ เพราะ damage มันไม่ถึงนะครับผม โอเค โกคูของผมเนี่ยเลเวล สามสิบแปด ละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือทุกคนจะต้องเล่นไปแล้วก็เอามารีรี stat เบื้องต้นแล้ว คือรี stat เบื้องต้นคืออะไร โกคูเนี่ยจะต้องมี stat ที่ A ลบขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยต้องเป็น A ลบขึ้นไปนะ เออ ถึงจะเล่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาแบบ B ลบ C อะไรเงี้ย อันนั้นเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่า damage มันไม่ถึงนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเงื่อนไขของโกคูของเราครับ จะต้อง อีโว แล้วด้วยนะ คือทุกคนจะต้อง อีโว แล้ว อย่างที่ผมบอกมัน อีโว ไม่ยาก แล้วก็ อีโว ง่าย หาง่ายด้วย แค่หาเพชรมาเปิดเอง แล้วก็ไปไป อีโว ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้คืออีกเงื่อนไขหนึ่ง แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายเนี่ยสำหรับโกคูนะครับ ก็คือจะต้องมี trait อย่างน้อยเนี่ยเป็น Sniper สาม หรือ Archer มากกว่านั้นเป็น Exploder Anubis หรือ Slayer Heavenly อะไรเนี่ยผมจะไม่พูดแล้วกัน อันนั้นไปลองดู แต่ที่ผมบอกเนี่ยมันคือสุ่มหาง่าย ผมพูดสำหรับคนเกลือแล้วกันนะครับ ว่าเออโกคูมีแค่ Archer หรือโกคูมี Sniper สาม แต่ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยที่เล่นมาจนเวล สี่สิบ ห้าสิบนำผมไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะฟาร์มหา reroll กันเนาะ ส่วนใหญ่มันจะมี อ่าพวก buff รุ้งกันหมดแล้วอะ่ะผมก็เลยจะมาสอนคนที่เกลือแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับโกคูของผมเนี่ยก็ ลองดูว่าเงื่อนไขของทุกคนผ่านไหม นะครับถ้าไม่ผ่านก็อาจจะต้องลองวิธีอื่นนะแล้วก็มาเรื่องของ Sub ดี พี เอส นะครับ Sub ดี พี เอส ในทีมเนี่ยก็จะมีฮิรัวมีหนวดดำแล้วก็มีลูเคียสามตัวนี้แค่นั้นเลยนะครับจำเป็นต้องมีบงมี buff อะไรไหมก็ไม่ต้องมีก็ได้หรือมีก็ได้อย่างเช่นอ่ะผมจะสุ่มให้ฮิรัวเงี้ย อ่ามีไหมหรือไม่มีก็ได้ อ่าเนี่ยอย่างได้อาจารย์สามก็โอเคคือไม่จำเป็นที่จะต้องไปสุ่มอะไรแบบผมก็ได้นะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ก็คือจับแต่ว่าจำเป็นต้องมีสามตัวนี้นะก็คือคิรัวแล้วก็ลูเคียแล้วก็หนวดดำสามตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวปั๊มตังนะครับส่วนสุดท้ายละตัวปั๊มตังเนี่ยก็จะมี Speed Wagon นะครับย้อนกลับมาอีกทีก่อนถามว่าทำไมโกคูพี่ต้องเลือก Archer พี่ต้องเลือก sniper ให้มันเป็นระยะกว้างๆเพราะโกคูมี passive Overflowing ครับ Overflowing เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูในระยะเนี่ยช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้โกคู นะคือจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้โกคู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งตัวถ้าเข้ามาอยู่ในระยะของโกคูเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้า ตัวในระยะเนี่ยจะเพิ่ม damage แบบมหาศาลมากๆเราก็เลยต้องทำให้ระยะของวงเรามันกว้างอยู่เสมอนะครับเพื่อใช้ passive ได้แบบ เต็มประสิทธิภาพ นะ แล้วก็ย้อนกลับมาอีกทีคือ Speed Card นะครับคือถ้าสองตัวอย่างเช่นบูมาหรือ Speed Speed Wagon ของทุกคนเนี่ย มี buff เงินอ่ะก็โอเคดีครับแต่ถ้าทุกคนไม่มีแบบผมเนี่ยเกลือไม่สามารถมี buff เงินได้ผมแนะนำเป็นให้หา Speed Wagon ให้หาอะไร Speed Wagon ให้หาเป็น sniper สามไม่ก็ Archer ไปเลย นะครับคือถ้าได้ sniper สามหรือ Archer ไปเลยดีเยี่ยมเลยบูมาก็เหมือนกันบูมาเนี่ยต้องได้ buff เงินแต่ถ้าไม่ได้ buff เงินไม่มี buff ไม่เป็นไรไม่ต้องหา sniper นะไม่ต้องหาระยะนะครับ โอเคเลยทีมเราก็จะประมาณนี้เนาะไปลองจัดกันดูได้นะครับผม เราก็จะทำการลงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องของ Legend Stage ในฟูจิชิมะให้ฟังก่อน คือ Act หนึ่ง Act สอง Act สาม ของมันเนี่ย Act หนึ่งกับ Act สามเนี่ยจะเหมือนกันคือมอนเนี่ยมันจะเป็น Fierce Stone เหมือนกันก็คือเป็นท่าต่อสู้เหมือนกันซึ่งในคลิปคลิปนี้ผมจะสอนลง Act สามใช่ไหมถ้าผมสอนลง Act สามนะคุณสามารถย้อนไปเล่น Act หนึ่งเองได้สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้โดยที่ ยังไม่ผ่าน Act หนึ่ง หมายถึงว่ายัง Solo Act หนึ่งไม่ได้คุณสามารถไปลอง Solo Act หนึ่งได้คือ Act หนึ่งเนี่ยมันง่ายกว่า Act สามอยู่แล้วแต่ว่าทุกอย่างมันจะเหมือนกันเลยยกเว้นบอสที่มัน stun แค่นั้นเองจะมี Kaido stun Act หนึ่งมันไม่มีแค่นั้นเองครับ เออแล้วก็ Act สองเนี่ยสามารถผ่านได้อยู่แล้วถามว่าทำไมเพราะ Act สองเนี่ยมอนอ่ะมันแพ้ธาตุแสงครับซึ่งโกคูของเราเนี่ยมันเป็นธาตุแสง มันจะเล่นง่ายเล่นง่ายกว่า Act หนึ่ง Act สามอีก นะก็คือดูคลิปนี้จบเนี่ยคุณสามารถที่จะไปลง Act หนึ่ง สอง สามได้ด้วยทีมทีมนี้หมดเลย นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการลง Legend Stage Act สาม ไปกันได้เลยครับ Let's go โอเคครับ พอเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ให้เราวางบูมาไปก่อนเลยนะ เออ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่การวางบูมาทิ้งไว้นะ คือในคลิปคลิปนี้นะครับ เราจะไม่ใช้บูมาเลยนะ เราจะใช้เป็น Speed Wagon แบบจริงจัง บูมาเป็นการวางทิ้งเพื่อปั๊มเงินช่วงแรกๆเฉยๆ เดี๋ยว wave ที่สองก็จะวางบูมาอีกตัว อ่ะ เนี่ย วางปั๊บ อ่ะ มาสองตัวแล้วนะครับ อย่าเผลอไปวางบูมาสามตัวนะ ด้วยความเคยชินนะ ย้อนกลับมานะครับ นี่วาง Speed Wagon ตรงนี้เลยปึ๊บ อ้าว พอวางเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวางบูมาตรงนี้นะครับ เอาเอาแล้วทำไมมันมันลอยตรงหน้าผมเนี่ยทำตาม pattern เลยนะ ถ้ามันไม่มันขาดตกบกพร่องอะไรนิดนึงอ่ะมันจะพลาดเลยนะครับ นี่แล้วก็อัพเลยนะครับ wave ที่สี่อย่างที่บอกเลยนะ วางบูมาให้ครบสามตัวแล้วก็อัพ Speed Wagon แล้วเราก็จะมาโฟกัสกับการกันตรงนี้และไอ้บูมาเนี่ยผมจะไม่ไปสนใจอะไรแล้วนะครับผม อัพอีกขั้นหนึ่งครับ พอ wave ที่ห้าอัพทันทีเลยนะแล้วเดี๋ยวมอนมาแล้ว แล้ว wave ที่หกเนี่ยเราก็จะวางโกคูนะครับ ไล่เป็นแนวตรงอย่างนี้เลย หรือจะวางเฉียงนิดๆหน่อยๆก็ได้นะ เอาง่ายๆวางเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ครับ วางชิดๆอย่างนี้นิดนึง อ่ะ แล้วก็วางตัวข้างล่างนิดนึง อ่ะ อย่างเช่นผมจะวางเป็นสองตัวคู่อย่างนี้ก่อน เอามากันในช่วงแรกนะครับ พอมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งผมจะวางตรงนี้ แล้ว Speed Wagon พอเราอัพขั้นเนี่ย มันจะครอบคลุมพอดีในการอัพราคาถูกครับ แต่สุดท้ายเราจะใช้โกคูแค่สองตัวอยู่ดีนะครับ โอเค ผมก็จะทำการอัพตรงนี้นิดนึง แล้วก็เริ่มวางคีรัวตรงนี้เลยนะครับ เป็น pattern อย่างนี้เลย วางโกคูใน wave ที่หกเนี่ย อ่ะ แล้วก็อัพ แล้วก็ไล่ไปเลยนะครับ การวางตัว sup ของเราเนี่ย มันจะมี pattern อยู่คือคีรัว ก็คือตามราคาเลยครับ อย่างเช่นหนวดดำเนี่ยแพงสุดนะ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าไม่งั้นคือมันจะมีสิทธิ์หลุดในช่วงที่เรากันตรงนี้นะครับ ผมก็เลยมาต้องโฟกัสกับตรงนี้นิดนึง วางแบบนี้เลยนะ แล้วก็ในอันสุดท้ายเนี่ย โค้งสุดท้ายเนี่ย ผมแนะนำให้ชิดๆนิดนึงนะครับ ชิดหินนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ไปอัพตามอีกขั้นหนึ่งครับ ให้เป็นขั้น Factory สร้างโรงงานขึ้นมาเลยนะครับ จะสังเกตดูระยะ โกคูทุกตัวของผมเนี่ย จะมีราคาถูกหมดเลยเห็นไหม แล้วก็ไปอัพโกคูตัวสุดท้ายเลยครับ ตัวสุดท้ายที่จะกันในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย อืม ทีนี้ก็สามารถปล่อยได้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็อัพโกคูไปเรื่อยๆ คือผมก็จะอัพโกคูไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นขั้นสุดท้ายนี่แหละครับ ส่วนในคลิปคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนพวกทีมอื่นๆอีกนะครับผม เผื่อเพื่อนๆอยากจะชองลองใช้ตัวอื่นในการที่ challenge เล่นนู่นเล่นนี่ดูอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคอยู่ นะ เหมือนตอนที่ผมเล่นใช้โอเด้งเล่นผ่านเนี่ยโอ้โหมันมากบอกเลยมันมากนะครับคือการเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆหาว่ามันแบบมันเล่นยากหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันแต่ผมว่ามันเล่นแล้วมันสนุกดีครับมันมันไม่ได้รู้สึกว่าท้าทายมากมายขนาดนั้นแต่ก็มีความรู้สึก สนุกกับการเล่น Tower Defense อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะ ผมอัพอีกขั้นหนึ่งแล้วกันอ่ะอัพอีกขั้นหนึ่งแล้วกันพอเงินมันเหลือครับถ้าเงินมันเหลือ จริงๆผมอัพพลาดไปนิดนึงคือช่วงที่วางซับ ดี พี เอส เสร็จเนี่ยเราต้องมาอัพ Speed Wagon ให้เป็นอัพเกรดห้าเนาะแต่ผมเผลอไปอัพ โกคู เลยนะเออมันอัดคลิปอะแต่มันก็ถัวเฉลี่ยกันได้ครับ อ่ะขั้นสุดท้ายแล้วนะครับในส่วนของ Spirit Bomb ผมว่าผมน่าจะได้ Spirit Bomb ในช่วง wave สิบห้าพอดี จะสังเกตดูว่ามอนนี่คือ เดี๋ยวจะมีช่วงมอน wave โหดๆเนี่ยครับไอ้พวก wave Guardian wave Regenerator ที่มัน ย้ำๆเข้ามาเงี้ย มันจะไปท้ายๆนิดนึงอ่าเนี่ยได้แล้ว Spirit Bomb นะครับ คือถ้าเล่นแบบนี้เลยก็ได้นะคือไม่ต้องไม่ต้อง คืออัพตามผมเลยเอาง่ายๆ แล้วก็ไปอัพตัวตัวหน้าครับตัวนี้ คืออัพตามผมเลยก็ได้นะครับคือไปอัพโกคูแล้วพอเงินเหลือก็มาอัพ Speed Wagon ชัวร์กว่ามีสิทธิ์หลุดน้อยกว่าเยอะเลยครับ นี่เล่นตามนี้เลยเล่นตามนี้เลย เนี่ยผ่านแล้วทุกคนดูดิมอนมันไม่หลุดไปข้างหลังเลยนะครับ ทีนี้ก็ปล่อย wave บอสยาวๆเลยครับ ตรงบอสเนี่ยจะมีปัญหาเล็กน้อยคือในเรื่องของ stun เนาะแต่เดี๋ยวผมมีวิธีแก้แค่วางตัวอื่นลงไปครับมาเดี๋ยวบอสมันก็จะไป stun ตัวที่มันอยู่ตรงนี้แหละ wave สิบห้าแล้วก็ขายบูม่าไปครับพอ wave สิบห้าแล้วหาเงินเพิ่มมาอัพโกคูอีกตัวเนาะ แล้วไอ้ช่วง wave สิบห้าเนี่ยก็แนะนำว่าให้ขาย Speed Wagon นะครับขายได้เลย แล้ววาง Speed Wagon ที่เดิมซ้ำนะ เพื่อเอามาลดราคาเหมือนเดิมให้มันครอบคลุมโกคูตัวที่เราจะอัพลดราคานะไม่งั้นคือพอขาย Speed Wagon ไปแล้วโกคูมันจะไม่ไม่ลดราคาให้นะครับแต่ตอนนี้มันยังลดอยู่ เออเราจะได้อัพถูกๆมาเพิ่ม damage จบด่านไวๆขายแล้วก็วางที่เดิมคือใครจะเก็บเงินในช่วงของมอน wave ตรงนี้ก็ได้นะครับคือเดี๋ยวมอน wave ตัวนี้มันจะได้เงินเยอะมากๆเนี่ยไอ้พวก wave ที่มันเดินมาเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เงินเยอะมากๆนะครับ คือคนจะรอเก็บกลายเป็นบอลเกกิสองลูกก็ได้หรือถ้าเอาแบบผมก็มันๆนิดนึงก็ ซัดคิรัวเลยครับเดี๋ยวซัดคิรัวให้มัน stun หมู่ไม่เอาเอาไว้ stun บอสแต่จริงๆไม่ต้องหรอกผมว่ามาอัพโกคูดีกว่า เนี่ยมันจะได้เงินเยอะมากครับโค้งนี้ แล้วเดี๋ยวบอสจะมาตรงนี้ครับ ผมก็จะเอามา เอาลูเคียมาตรงนี้แล้วกัน อ่ะลูเคีย เอาคีรัว นะครับ ถามว่าเอามาวางเพิ่มทำไม ก็ นั่นแหละมันบอสเขาจะได้ stun สองตัวนี้แทนครับ แล้วพวกโกคูพวกอะไรเงี้ยมันจะได้ทำหน้าที่ของมันเหมือนเดิมเห็นไหม จริงๆไอ้ไคโดเนี่ยมันจะปล่อยสายฟ้าลงมานะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมสายฟ้าผมหายไปไหนไม่รู้ เนี่ยมันจะมีอ่ะเนี่ยเห็นปะมันจะปล่อยสายฟ้าลงมา เห็นไหมมันก็จะหันไป stun ตัวสองตัวนู้นอยู่ ไอ้ที่เหลือมันก็ทำงานเหมือนเดิม เนี่ยจริงๆถ้าทุกคนเล่นแบบเนี้ยก็ผ่านแล้วครับ สบายแล้ว easy เลยครับ คือมันอาจจะไม่ผ่าน Star Challenge นะ ก็คือ อันนี้ยากนะครับ ผมว่าน่าจะต้อง patch ต่อไปเลยแหละมั้ง เนี่ยผ่านไปที่เรียบร้อยครับ ได้ทั้งของ อี โว มีสิทธิ์ได้ตัวรับด้วยนะครับ อืม โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ แนะนำอย่างที่บอกไปเลยนะ โกคูเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องเวล สามสิบหก ขึ้นไปนะ คือมันจะชัวร์มาก ถ้าเวลสักต่ำกว่านี้มันมีสิทธิ์ที่จะ damage ไม่ถึงนะครับ แต่ก็ไปลองดูกันได้ ไปลองดูกันก่อนนะครับ วิธีนี้ อ่ะ ถ้าใครสงสัยหรืออยากจะให้สอนอะไรอีกเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้า ใครอยากได้ไกด์อะไรหรือสิ่งที่ผมพอจะทำได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเป็นคลิปให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ก็ ฝากเม้นต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย